กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ้วเมี่ยนไทย CHANNEL นะครับผมวันนี้ผมจะรีวิว แกะ เจ้าตัวปั๊ม ที่ผมซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปแกะดูว่าข้างในมันจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันผมก็ได้เอา รื้อจากที่อยู่ในสวนกลับมา อยู่ในบ้านนะครับ เพราะว่า กลัวว่ามันจะมีการน้ำป่าไหลหลากมาท่วมเสียหายนะครับ ผมก็เอามา เข้ามาไว้ที่บ้านแล้วก็จะแกะทำความสะอาดกันนะครับเอาไปกันเลยนะครับ มาแกะข้างในตัวนี้นะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ครับฝนตกครับผม โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรมากครับผม แต่ว่าใช้งานมา นานพอสมควรก็เป็นสนิมนิดหน่อย ครับให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับใบพัดก็จะประมาณนี้ครับผม เป็นใบพัดแบบปิดนะครับเขาว่าใบพัดแบบนี้เป็นใบพัดแบบปิดนะครับ เวลาที่เราไม่ได้ใส่ตัวกรองเศษ นะครับมันก็จะมายัดอยู่ตรงรูตัวนี้ครับ เราต้องแกะออกมาทำความสะอาดนะครับแต่ตัวนี้ผมใช้ ตัวกรองนะครับ กันเศษกัน ลูก ก้อนหิน เศษหินเศษอะไร เศษไม้ ตัวนี้ก็เลยไม่มี อะไรมายัด แต่ถ้าเราสูบบ่อเนี่ย สูบจนถึงก้นบ่อเราก็จะต้อง มันก็จะมี เศษหญ้ามาติดตรงนี้ ถ้าเราต้องแกะออกมา หรือออกมาแล้วก็ ดึงออก มันก็จะ ทำงานได้เหมือนเดิม เห็นเล็กๆแบบนี้ก็ความคุ้มค่าความแรงใช้ได้นะครับผม ก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับผมก็ รีวิวให้เพื่อนๆ ที่สนใจ ให้ท่านผู้ชมทุกคนที่อยากเอามาใช้งานนะครับก็ ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นแบบว่าไม่ต้องการ ทำ ไร่หรือว่าสวนให้มัน กว้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบนะครับมันก็จะ รีวิวแค่นี้นะครับเพราะว่ามันก็จะมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะประกอบนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ให้เพื่อนดูว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe นะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ